ซึ่งของที่นัดรับวันนี้นะครับก็จะเป็นจานโบราณนะครับ รับซื้ออยู่ใบละ สามร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะครับ สลามและสวัสดี เอฟ ซี นะครับ วันนี้เนี่ยผมมีนัดรับของนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้ของอะไรกันบ้างนั้น เรามาชมกันพร้อมๆกันนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆของทางช่องด้วยนะครับ
วันนี้นัดรับจานที่สนามช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดยะลานะครับ ซึ่งของที่นัดรับวันนี้นะครับก็จะเป็นจานโบราณนะครับ รับซื้ออยู่ใบละ สามร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะครับ ปัจจัยที่มีผลต่อราคาของจานก็จะเป็นหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นความใหญ่ของจานนะครับ ว่าใหญ่ขนาดไหนถ้า สิบห้า นิ้วขึ้นไปก็จะได้ราคาหลักพันบาทนะครับ สองก็สภาพว่าดูว่ามันหมองไหม มีแตกมีร้าวไหม ก็มีผลต่อราคาด้วยนะครับ สามก็คือลวดลายของจานอย่างเช่นถ้าแบบนี้ก็ได้ราคาหน่อยนะครับ
ถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันชัดๆกันนะครับว่าวันนี้ผมจะได้จานแบบไหนกันบ้างนะครับสำหรับจานที่นัดรับวันนี้นะครับทั้งหมดสี่ใบนะครับ ซึ่งพวกนี้เนี่ยผมรับซื้ออยู่ใบละ สามร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะครับต่อใบนะครับ ส่วนปัจจัยที่มีผลต่อราคานะครับ ก็มีอยู่ สองสาม อย่างด้วยกันนะครับ อันแรกก็คือความใหญ่ของจานนะครับ อ่าถ้าประมาณนี้ราคารับซื้ออยู่แค่หลักร้อยถึง หนึ่งพัน บาทเองนะครับ ใหญ่ขนาดไหนถึงจะมีราคาแพงครับ ก็ประมาณ สิบห้า นิ้วขึ้นไปนะครับ อันนี้ประมาณ สิบสอง นิ้วนะครับ ประมาณหนึ่งไม้บรรทัด ถ้า สิบห้า นิ้วขึ้นไปนี่ก็จะได้ราคาหลักพันบาทขึ้นไปนะครับ ถึงจะแพง เพราะว่าไม่ค่อยได้เจอครับ ส่วนใหญ่จะเจอ อ่า ประมาณนี้นะครับ ส่วนอันที่สองเนี่ยปัจจัยที่มีผลต่อราคาก็คือ สภาพของจานนะครับว่ามันมีหมองไหม มันมีแตกมีร้าวไหมนะครับนี่ถ้าแบบนี้เขาเรียกว่า มีรอยแตกนะครับ ถ้าร้าวก็อาจจะร้าวนิดหน่อยนะครับ อาจจะเป็นบริเวณขอบๆแล้วก็หมองนะครับ ออกเหลืองๆหน่อย ก็มีผลต่อราคาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อันที่สามนี่ก็จะเป็นลวดลายของจานนะครับ อันนี้เป็นทั่วๆไปถ้าแบบนี้ ถึงจะมีราคาหน่อยนะครับ ก็ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะครับ แต่ถ้า แบบนี้ก็ประมาณแค่ สามสี่ห้าร้อย บาทเองนะครับ พวกนี้มันหาง่ายหน่อย แต่ถ้าลวดลายแบบนี้ หายากหน่อยนะครับ ส่วนจานที่รับก็คือ แบบไหนบ้างนะครับ ก็คือว่าที่รับก็คือพวก Made in Holland เท่านั้นถึงจะมีราคาแพง ที่เขาเล่นกันหรือว่าเขานิยมกันก็คือ Made in Holland นะครับ เราดูตรงไหนบ้างครับ Holland นี่ เราดูตรง ด้านหลังของจานนะครับ หรืออาจจะมีรูปกระดิ่งนะครับ แต่ถ้าถ้าแบบนี้เอาง่ายๆครับ จะมีคำว่า Made in Holland นะครับ เราดูตรงนี้นะครับ M A D E I N Made in H O L L A N D Made in Holland อันนี้ชัดเจนเลยนะครับ แต่ถ้าไม่มีคำว่า Made in Holland นี่จะมีรูปกระดิ่งนะครับ ส่วนใครมีอะไรอีกที่อยากจะมาขายผม หรือว่าอยากจะเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะครับ เช่น เหรียญ เทรดดอลลาร์นะครับ หรือว่าเหรียญ one dollar หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ หิ้วล้อหรือว่าคนถือหอกนะครับ ส่วนราคาก็ ผมมีแยกเป็น อี พี อี พี นะครับ เหรียญถัดไปก็คือเรียกเขาเรียกว่าเหรียญ นกเม็กซิโกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเหรียญหัวหนาม ของประเทศฝรั่งเศสหรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ อินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ ของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนะครับ ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ หยวนซื่อไข่นะครับเหรียญเหรียญจีนนะฮะ ต่อไปจะเป็นเหรียญ เอ็ดเวิร์ดนะครับ เอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะมีสองรุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนัก ยี่สิบเจ็ด กรัม จะผลิตแค่ สอง ปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์สาม และ หนึ่งเก้าศูนย์สี่ เราดูตรงนี้นะฮะ ศูนย์สาม กับ ศูนย์สี่ ส่วนรุ่นเล็ก จะมี สาม ปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด หนึ่งเก้าศูนย์แปด และ หนึ่งเก้าศูนย์เก้า นะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับเสียง เหรียญสเปนเนี่ยอายุ สองร้อย กว่าปี แต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเองนะครับ แต่ถ้าคาร์ลอส อันนี้ก็ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆ เช่นคาร์ลอส สาม คาร์ลอส สี่ พวกนี้ ราคาสตาร์ทอยู่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆอย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับ เหรียญต่างประเทศนะฮะต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัย รัชกาลที่แปดนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับสตังรู เนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือ เหรียญ ยี่สิบสตังค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขเอาไม่ค่อยชัดนะฮะยี่สิบสตังค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่สามราคาก็คือห้าสิบและยี่สิบ ห้าสิบและยี่สิบที่มีราคาก็คือเฉพาะยี่สิบสตังค์นะครับ ต่อไปมาดู เหรียญรอเจ็ดนะครับก็คือช้างใหญ่นะฮะคือรุ่นนี้ เนี่ยนะฮะ จะมีอยู่สองราคาก็คือยี่สิบห้าและห้าสิบสตังค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่หกนะครับจะเป็นช้าง เหรียญช้างอรพจน์นะครับ ต่อไปมาดูของรอห้านะครับรอห้าเช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มีรอสอและมีรอสอ มีรอสอเราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ทตั้งแต่หนึ่งสองศูนย์จนถึงหนึ่งสองหก ต่อไปมาดู ช้างในพานของรอห้านะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอันนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของรอสี่ รอสี่ จะคล้ายๆกับรอห้าเลยนะครับจะต่างกันที่ จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดู พดด้วงนะครับพดด้วง จบไปแล้วสำหรับ เหรียญเนื้อเงินนะฮะนี่คือตัวอย่างนะต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่เก้าหน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่ เหรียญยี่สิบบาทสามรอบของรเก้านะครับ ต่อไปมาดูเหรียญห้าสิบบาทพศล ต่อไปมาดู เหรียญห้าสิบบาทวาระ ร้อยปีพิพิธภัณฑ์นะครับเป็นเนื้อเงินครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ยให้เราจำไว้ว่า เหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทขึ้นไปนะครับเราดูตรงนี้นะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท อันนี้ก็วาระหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ส่วนนี้คือ วาระสองร้อยบาทนะครับเราดูตรงนี้นะฮะวาระสองร้อยบาท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวาระหกร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็หกร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็หกร้อยบาทนะครับ ส่วนท่านที่อยากทราบว่าทางร้านรับซื้อแบบไหนอีกบ้างนั้นสามารถเข้าไปชมในเพจร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณ หรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังในช่อง YouTube ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด เก้า ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ หรือส่งข้อความทางเพจร้านอับดุล หรือส่งข้อความทาง Facebook ได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ รอนนี่ เอ เก้า เรามาชมตัวอย่างแบงก์อื่นๆที่รับซื้อด้วยนะครับ ส่วนรอเก้าจำง่ายๆที่มีราคาหน่อยนะครับก็คือจะเป็นเลขแดง คือเลขหนึ่ง สอง สามจะเป็นเลขแดงครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ